โยกเยกเชิญยิ้มมีผลงานมากมาย ถ้าหากพูดถึงตัวละครที่โดดเด่น และเป็นที่จดจำของผู้คนได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่าจะต้องนึกถึงโยกเยกเชิญยิ้ม หรืออัครเดชรอดวินิต เจ้าตัวนั้นมีสัดส่วนที่ไม่เหมือนใคร เพราะส่วนสูงมากถึง สองร้อยสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม เป็นนักแสดงตลกชาวไทยที่สูงที่สุดในประเทศก็ว่าได้ และเจ้าตัวก็เคยสร้างผลงานเอาไว้มากมาย ปัจจุบันนี้ก็ยังมีผลงานละครออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นที่จดจำของผู้คนได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะผลงานอะไรก็ตาม ปัจจุบันนี้ชีวิตของโยกเยก เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องของครอบครัวและการงาน เพราะเจ้าตัวนั้นได้แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกับภรรยาสาวนอกวงการ ที่ความรักของทั้งคู่นั้นลงตัวมากๆ และยังมีการซื้อบ้านหลังใหม่ด้วยกันอีกค่ะ ความรักหวานชื่นเป็นคู่ชีวิตที่ผู้คนต่างพากันชื่นชม ในวันนี้ทางทีมงานจึงได้รวบรวมภาพการใช้ชีวิตล่าสุด มาให้ทุกคนได้ชมกันด้วย เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ เที่ยวด้วยกัน วิวดีมาก หวานตลอด หล่อเหมือนเดิม สูงมากอะ รักที่ลงตัว น่ารักมากๆ กินเก่ง บ้านใหม่ของสองเรา